สเสมอ 1-1 ออก
ออก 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 มาแล้วจ้า
เอาละเว้ย เป็นการแข่งขันเที่ยวที่ 2 รอบกับสายน้ำคิง ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมพระราชกุมารีครั้งที่ 3 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายประจำปีงบประมาณ 2568 โดยท่านนายกวุฒิไกร ช่างเหล็ก บอกว่าท่านรองคม จันทาทอง ท่านรองพิเชษฐ์ ตันเทิด ที่จัดให้พี่น้องชาวหนองคาย จัดให้เต็มที่ บอกว่ามาเที่ยวนี้เหลือคู่ชิงชนะเลิศ อภิมา ร่องน้ำแดงจาก สปป.ลาว ใส่กับเรือดีนะของเจ้าพ่อคำแดง ร่องน้ำน้ำเงิน เปิดพายแรงแซงกันออกมาแล้วเว้ย
มาเบิ่งกันว่าสู้ 57 ในนามของน้องพรธิดา อภิมา อสังหาริมทรัพย์ เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์ เมื่อมาพ้อกับเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงเคาะใส่ในนามของเฮือบ้านกล้วย เมืองปากซัน แขวงບໍລິຄຳໄຊ ตอนนี้บทเบียดเสียดสีกันมา มาเบิ่งกันว่าไผจะคว้าถ้วยพระราชทานของเกียรติ บอกว่าคู่นี้คู่คี่สูสีกันมาแล้วเว้ย
สูสี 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 ดูไม่ออก บอกมาเลย ขณะนี้ต่างฝ่ายต่างมา ดูซิว่าอภิมาจะปิดกองและเก่งในเที่ยวนี้หรือไม่ หรือว่าเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงจอมพลิกปิ้น จอมพลิกปิ้น จอมพลิกโล จะสามารถให้มีนำสามได้หรือไม่ ขณะนี้ยังสูสี ยังดูดี ยังดูไม่ออก บอกมาได้ เข้าสู่เส้นชัย เข้าสู่ 100 เมตรสุดท้าย ยังเสมอกันอยู่โว้ย
มาเข้าสู่เส้นชัย ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างมี จิมมาดู อภิมา อภิมา คำแดง อภิมา
คำแดง
อภิมา
คำแดง
อภิมา
คำแดง
อภิมาอภิมา
คำแดง คำแดง
อภิมาอภิมา
คำแดง คำแดง
เข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ คู่นี้สนุก ขอเสียงปรบมือดังๆ หน่อยครับ
จบข่าวสองเที่ยว
เสมอ 1-1 ออก
ออก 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 มาแล้วจ้า
เอาละเว้ย เป็นการแข่งขันเที่ยวที่ 2 รอบกับสายน้ำคิง ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมพระราชกุมารีครั้งที่ 3 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายประจำปีงบประมาณ 2568 โดยท่านนายกวุฒิไกร ช่างเหล็ก บอกว่าท่านรองคม จันทาทอง ท่านรองพิเชษฐ์ ตันเทิด ที่จัดให้พี่น้องชาวหนองคาย จัดให้เต็มที่ บอกว่ามาเที่ยวนี้เหลือคู่ชิงชนะเลิศ อภิมา ร่องน้ำแดงจาก สปป.ลาว ใส่กับเรือดีนะของเจ้าพ่อคำแดง ร่องน้ำน้ำเงิน เปิดพายแรงแซงกันออกมาแล้วเว้ย
มาเบิ่งกันว่าสู้ 57 ในนามของน้องพรธิดา อภิมา อสังหาริมทรัพย์ เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์ เมื่อมาพ้อกับเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงเคาะใส่ในนามของเฮือบ้านกล้วย เมืองปากซัน แขวงບໍລິຄຳໄຊ ตอนนี้บทเบียดเสียดสีกันมา มาเบิ่งกันว่าไผจะคว้าถ้วยพระราชทานของเกียรติ บอกว่าคู่นี้คู่คี่สูสีกันมาแล้วเว้ย
สูสี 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 ดูไม่ออก บอกมาเลย ขณะนี้ต่างฝ่ายต่างมา ดูซิว่าอภิมาจะปิดกองและเก่งในเที่ยวนี้หรือไม่ หรือว่าเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงจอมพลิกปิ้น จอมพลิกปิ้น จอมพลิกโล จะสามารถให้มีนำสามได้หรือไม่ ขณะนี้ยังสูสี ยังดูดี ยังดูไม่ออก บอกมาได้ เข้าสู่เส้นชัย เข้าสู่ 100 เมตรสุดท้าย ยังเสมอกันอยู่โว้ย
มาเข้าสู่เส้นชัย ต่างคนต่างหนี ต่างคนต่างมี จิมมาดู อภิมา อภิมา คำแดง อภิมา
คำแดง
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 เข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ คู่นี้สนุก ขอเสียงปรบมือดังๆ หน่อยครับ
จบข่าวสองเที่ยว